สินธานีสวัสดีครับ วันนี้ผมอั๋นนะครับจะมารีวิวนะครับตัว vivo V19 นะครับสเปคจะเป็นยังไงครับไปชมกันได้เลยนะครับ จุดประกายค่ำคืนของคุณนะครับด้วยโหมด Super Night Selfie นะครับผมเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับความกว้างของหน้าจอนะครับตัวนี้นะครับอยู่ที่ 6.44 นิ้วนะครับความละเอียดอยู่ที่นะครับ 1080 นะครับคูณ 2,400 พิกเซลนะครับผมตัวเครื่องนะครับตัวนี้เป็นหน้าจอกระจกแข็งนะครับมีระบบเซ็นเซอร์นะครับผม ระบบตรวจจับนะครับลายนิ้วมือนะครับผมมีระบบสแกนนิ้วใต้จอนะครับผมตัว V19 นะครับจะมีด้วยกัน 2 สีด้วยกันนะครับ1นะครับ จะเป็นตัวสี silver นะครับ2นะครับเป็นตัวสี black นะครับผมเป็นสีดำเนาะกล้องหน้าอยู่ที่ 32 ล้านนะครับค่า f 2.0 นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัว 8 ล้านนะครับค่า f 2.2 นะครับตัวนี้จะเป็นเลนส์ ultra wide นะครับ ในส่วนของกล้องหลังเนาะตัวนี้เลนส์หลักอยู่ที่ 48 ล้านนะครับค่า f อยู่ที่ 1.79 นะครับผม ในส่วนของตัวที่2เนาะเป็นให้มาถึง 8 ล้านพิกเซลนะครับค่า f 2.2 นะครับเป็นเลนส์ ultra wide เนาะ ในส่วนที่3นะครับ2ล้านนะครับผม ค่า f อยู่ที่ 2.4 นะครับตัวนี้จะเป็น bokeh นะครับ ต่อไปนะครับ กล้องตัวสุดท้ายเนาะจะเป็น 2 ล้านพิกเซลนะครับให้ค่า f อยู่ที่ 2.2 นะครับผม ในส่วนของตัวนี้ให้แบตเตอรี่ถึง 4,500 มิลลิแอมป์นะครับมาพร้อมกับระบบชาร์จเร็วอยู่ที่นะครับ 33 วัตต์นะครับเป็น vivo Flash Charge 2.0 นะครับ มาพร้อมกับตัวพอร์ตนะครับ Type C เนาะ
It's time to shoot.
Vivo.
เป็นยังไงกันบ้างครับกับตัว vivo V19 นะครับที่รีวิวไปนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาทดลองนะครับได้ที่สินธานีคอมเพล็กซ์ครับหรือว่าสินธานีทุกสาขาใกล้บ้านคุณนะครับหรือท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับสามารถติดต่อเพิ่มเติมนะครับช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสินธานีขอบคุณครับ